ก็เท่าที่นั่งดูแบบเต็มเกมแล้วเนี่ยต้องต้องบอกว่าต้องฟ้าลิขิตเท่านั้นนะครับความคมความเฉียบขาดเนี่ยของอุระวะมีมากกว่ามากๆเลยนะครับเจอระดับท็อปเอเชียทีไรเนี่ยไปไม่เป็นตลอดนะครับซึ่งเป็นเพราะว่าเรื่องนี้หรือไม่ สวัสดีครับผมชุปรัชญานะครับพูดคุยข่าวสารการฟุตบอลไทยและฟุตบอลเจลีกนะครับก็ก่อนอื่นที่จะเข้าเนื้อหากันก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับในช่องของผมเองนะครับชุปรัชญา Channel นั่นเองใน YouTube นะฮะคลิปนี้จะมาพูดถึง บี จี ปทุมกันหน่อยนะครับก็ต้องบอกว่าไม่มีอะไรพลิกล็อกนะครับหลังจากที่จอดป้ายรอบแปดทีมสุดท้ายในศึก เอ เอฟ ซี Champions League นะครับแพ้ให้กับอุระเรสไปแบบยับเลยนะครับศูนย์ประตูต่อสี่ก็เท่ากับว่า บี จี ปทุมก็มาได้ไกลสุดก็คือรอบแปดทีมสุดท้ายเท่านั้นเองนะครับก็ลงลึกไปในรายละเอียดรูปเกมกันหน่อยต้องยอมรับว่านะครับรูปเกมเทคนิคพละกำลังความแข็งแกร่งเนี่ยเราเป็นรองทีมสโมสรจากญี่ปุ่นอยู่มากเลยนั่นเองนะครับก็เท่าที่นั่งดูแบบเต็มเกมแล้วเนี่ยต้องต้องบอกว่าต้องฟ้าลิขิตเท่านั้นนะครับที่เราถึงจะทะลุเข้ารอบไปได้นะครับแต่สุดท้ายฟ้าก็ไม่ลิขิตนั่นเองนะครับมันมันต้องไปด้วยฝีมือจริงๆนั่นเองนะฮะซึ่งจริงๆเนี่ยเราพกความมั่นใจนะครับหลังจากที่เราถล่มเอาชนะคิดฉีมาสี่ประตูต่อศูนย์ในรอบที่แล้วนะครับแต่รอบที่แล้วน่ะผมมองว่าคิดฉีเองก็ระดับมาตรฐานไม่ได้เหนือกว่าเรามากเพียงแค่ว่าทีมจากฮ่องกงเนี่ยเขาเคยปราบทีมจากบรรดาสโมสรไทยลีกบ้านเราเนี่ยมาบ้างแล้วนั่นทำให้เขาเองก็น่ากลัวในมุมมองผมเองนะครับที่สำคัญเนี่ยอุระวะเองเนี่ยในเกมนี้ได้เล่นในบ้านด้วยนะครับต้องบอกว่าฟอร์มกำลังแรงอย่างมากเลยนะครับยิงคู่แข่งทุกรายการในสามเกมก่อนนั้นเนี่ยนะครับรวมทั้งหมดเนี่ยสิบสี่ประตูด้วยกันเอ่อไล่เรียงตั้งแต่ชนะนาโกย่า สามศูนย์ ในลูวันคัพนะครับต่อด้วยชนะจูบิโรอิวาตะในเจวันลีกนะครับหกต่อศูนย์แล้วก็ เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกรอบสิบหกทีมพวกเขาก็ถล่มเอาชนะยอดทีมจากมาเลเซียมาได้อย่างยะโฮดารุนทักซิมถึงห้าประตูต่อศูนย์นะครับถ้ามองกันก่อนเกมเนี่ยถ้า บี จี จะล้มอุระวะได้เนี่ยต้องเล่นแบบ top form แล้วก็เกมรับต้องแน่นนะครับเกมรุกต้องคมอะไรประมาณนี้เลยนะครับปรากฏว่าเกมนี้เนี่ยครึ่งแรกเนี่ยโดนไปสองประตูจริงๆแล้วน่ะน่าจะเป็นสี่ประตูด้วยซ้ำนะครับแต่ว่าทางอุระวะโดน วี อาร์ ริบไปสองประตูนั่นเองนะฮะซึ่งสถิติครึ่งแรกที่ออกมาเนี่ยอุระวะเก็บกวาดเกมรุกของ บี จี ได้ทั้งหมดเลยนะครับโดยทัพเดอะแรบบิทเนี่ยยิงไม่เข้ากรอบเลยนะครับในช่วงสี่สิบห้านาทีแรกนะฮะนั่นคือเรื่องที่ผมบอกว่าไงนะฮะว่าถ้าเราจะเข้ารอบเนี่ยมันต้องฟ้าลิขิตแล้วก็ต้องอาศัยโชคนะครับถึงจะล้มเขาได้นะครับเพราะว่ารูปเกมอะไรต่างๆในครึ่งแรกเนี่ยมันรองทุกอย่างเลยนั่นเองนะครับความคมความเฉียบขาดเนี่ยของอุระวะมีมากกว่ามากๆเลยนะครับแม้ว่าครึ่งหลังเนี่ยเขาจะไม่ได้เร่งเหมือนสี่สิบห้านาทีแรกก็จริงนะครับแต่ว่าเขาก็อาศัยแบบเกมที่ฉาบฉวยแล้วก็ทำกันได้แม่นแล้วก็เร็วมากนะครับยิงเพิ่มอีกสองประตูก็เท่ากับว่าชนะไปสี่ต่อศูนย์นะครับแล้วก็คนยิงเนี่ยไม่ซ้ำหน้าเลยนะครับก็มีโมเบิร์กอีวานามินะครับโคอิซุมิแล้วก็ปิดท้ายด้วยอากิโมโตะนะครับทำให้อุระวะของริคาโดโรดิเกสเนี่ยทำแสบกับทีมเก่านะครับก็กลุยทางเข้าสู่รอบตัดเชือกต่อไปนั่นเองนะครับส่วนสถิติหลังเกมนี่ชัดเลยนะฮะว่า สู้ไม่ได้ด้วยประการทั้งปวงนะครับอุระวะเนี่ยใช้โอกาสไม่เปลืองเลยครับยิงเข้ากรอบหกเป็นสี่ประตูนะฮะแล้วก็เป็นนัดที่สี่เข้าไปแล้วนะครับที่พวกเขาดาหน้ายิงคู่แข่งตอนนี้เนี่ยยอดรวมทะลุไปที่สิบแปดประตูแล้วนะครับสำหรับสี่เกมที่ผ่านมาแล้วที่สำคัญชนะแบบคลีนชีทด้วยนะครับถือว่ามันเป็นช่วงเวลาโมเมนตัมที่อุระวะดีเยี่ยมมากๆในช่วงเวลานี้นั่นเองนะฮะส่วนตัวแทนสโมสรไทยของเราก็ถือว่าทำกันเต็มที่แล้วนะฮะก็โค้ชมาโกโตะเทกุราโมริได้ให้สัมภาษณ์หลังเกมก็ยอมรับนะครับว่าสุดท้ายทีมเราก็สู้ไม่ได้จริงๆนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าลูกทีมทุกคนเนี่ยทำได้อย่างเต็มที่และดีที่สุดแล้วนะครับนั่นนั่นเป็นบทสัมภาษณ์หลังเกมของเทกุราโมรินะครับก็เป็นอีกแมตช์ที่ฟุตบอลไทยนะครับได้ประสบการณ์แม้ว่าแฟนๆเนี่ยอาจจะเบื่อคำนี้แล้วนะครับก็ซึ่งสุดท้ายแล้วเนี่ยยังเป็นเรื่องที่ต้องหาคำตอบกันต่อไปว่าทำไมบอลไทยเราเนี่ยยังยกระดับได้ไม่ทัดเทียมแบบเขานะฮะเจอระดับท็อปเอเชียทีไรเนี่ยไปไม่เป็นตลอดนะครับซึ่งเป็นเพราะว่าเรื่องนี้หรือไม่อย่างไรนะครับเพราะผมไปเจอโพสต์โพสต์หนึ่งของโค้ชเสกสรรสิริพงศ์นะครับเป็นกุนซือระดับ Pro License เลยนะครับเขาบอกถึงปัญหาบอลไทยอย่างน่าสนใจนะครับโดยโพสต์นั้นเนี่ยระบุว่าฟุตบอลยุคนี้เนี่ยเร็วเข้มข้นเข้าถึงตัวไวมากไม่ค่อยมีเวลาให้คิดนะครับไม่ค่อยมีพื้นที่ให้เล่นการแก้ปัญหาการถูกบีบเร็วอย่างหนึ่งคือเล่นน้อยจังหวะครองบอลไว้กับตัวไม่เกินสองวินาทีนะฮะการผ่านบอลไปข้างหน้าพาบอลเล่นไปข้างหน้าวิ่งไปข้างหน้าการเคลื่อนที่คนไม่มีบอลเพื่อสนับสนุนคนมีบอลเนี่ยการครอบครองบอลไว้กับทีมจังหวะเปลี่ยนสถานการณ์ในเกมที่รวดเร็วอันนี้เป็นโพสต์ของโค้ชเสกที่เขาได้โพสต์แนะวิธีการเล่นในบอลยุคสมัยใหม่ไว้นะครับซึ่งซึ่งบ้านเราเองก็พยายามจะทำแบบนี้แหละแต่ว่าเลเวลมันยังไปไม่ถึงในจุดจุดนั้นไงยังไปไม่ถึงในจุดที่เทียบเคียงระดับท็อปเอเชียได้นั่นเองนะครับแล้วที่สำคัญเนี่ยแล้วก็ในโพสต์นี้อาจารย์เสกก็แปะรูปสถิติเทียบเปอร์เซ็นต์ผ่านบอลแม่นยำของไทยลีกไปด้วยนะฮะก็ไปเทียบกับลีกระดับท็อปนะฮะว่าเราเนี่ยยังห่างชั้นกับพวกเขาเยอะมากนะครับซึ่งผมก็มองว่านี่แหละคือคำตอบเลยนะครับว่าทำไมเรามักจะมีผลงานไม่ดียามเจอกับทีมญี่ปุ่นเกาหลีหรือว่าระดับหัวกะทิของเอเชียนะฮะซึ่งสิ่งที่เราทำอยู่เนี่ยผมมองว่ามันผิดแนวทางอยู่หรือเปล่านะครับยิ่งเราเห็นได้ชัดในเกมนี้เลยด้วยว่าเราห่างกับพวกเขาจริงๆก็ต้องพัฒนาต่อฝึกฝนกันต่อนะครับทำความเข้าใจกันใหม่เขาเรียกว่าต้องไปทั้งระบบนะครับที่จะทำให้เราเนี่ยขยับมาตรฐานไปใกล้เคียงระดับท็อปของเอเชียให้ได้นั่นเองนะครับคือผมก็ไม่ได้จะมาขยี้หรือว่าจะอะไรนะครับเพียงแค่ว่ามองในข้อเท็จจริงนะครับแล้วก็ต้องเราก็ต้องยกมาตรฐานให้ให้ดีมากกว่านี้นะครับถ้าหากเราจะหวังไปได้ไกลในระดับเอเชียรวมไปถึงการจะคว้าตั๋วฟุตบอลโลกในเที่ยวหน้าอะไรอย่างนี้นะครับก็เป็นสิ่งที่เราต้อง up level ช่วยกันนะครับแล้วก็ไปทั้งระบบให้ได้นั่นเองสำหรับฟุตบอลไทยนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็ขอบคุณมากที่ติดตามกันนะครับอย่างไรแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไว้ด้วยนะครับก็ขอบคุณมากที่ติดตามกันนะครับอย่างไรคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ